สวัสดีครับอีสานบ้านหนองฮีครับ วันนี้สิมาเบิ่งว่า สายไฟอยู่ไกลๆครับเขาเดินไว้ มันเอาบ่ถึง อันปีนขึ้นไปก็สิเมื่อยครับแนวประเทศฝ่ายแล้ว เขาสิมาเบิ่งวิธีกันครับ ว่าเขาจะเอา แบบใดครับ ท่อตัวนี้นี่เขาวัดแล้วครับ วัดกับสายไฟมันพอดีแล้ว ที่นี่เขาสิใส่ท่อนี้เกี่ยวสายไฟมา ก่อนอื่นเขาก็ต้องวิธีเกี่ยวก็คือ ยิงสกรูไปใส่ปลายครับ กรณีนี้ก็คือเพิ่นเฮ็ดฝาแล้วบ่ต้องปีนฝาครับ เกี่ยวสายเอาครับ เกี่ยวสายเพื่อสิมาห้อยครับ ค่อยๆเกี่ยวนะครับ มาแล้วครับ แต่ว่าข้อเสียของการขึ้นฝ้าก็คือข้างบนนะครับ มันมีคมหลายครับ พวกเหล็กต่างๆอาจจะเลือดออกได้ระวังกันดีๆนะครับ นี่หลีกเลี่ยงบ่ได้ครับเอามาใส่สายครับ